มัจจุมาร การเกิดคือกรรมเก่า แต่ความตายคือดาบสุดท้ายของมาร ที่จะจัดการกับทุกชีวิตที่เกิดมาไม่ว่าจะเป็นปุถุชนหรือพระอรหันต์ มัจจุมารคือความตายที่ใครๆไม่อาจหนีพ้นได้ เพราะชื่อบอกว่าความตายเป็นมาร เราก็เลยรับรู้และเข้าใจอยู่แค่นั้น ติดอยู่แค่ชื่อแค่โลโก้ก็เลยทำให้พลาดโอกาส ที่จะรู้จักอัตลักษณ์ของมัจจุมารซึ่งมีหลายรูปแบบอย่างถูกต้องถ่องแท้ ถ้าเราปฏิบัติธรรมด้วยการตรวจสอบใจตนเองอยู่เสมอ เราจะพบว่ามัจจุมารสวมหน้ากากหลายใบและมีอิทธิพลสำหรับขัดขวางความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมอยู่มากทีเดียว มัจจุมารเราสามารถระบุอัตลักษณ์ที่เป็นตัวตนของเขาสำหรับเป็นกรณีศึกษาได้เป็นสองอย่างคือ 1. ความกลัว ความกลัวทุกอย่างมีมูลเหตุมาจากอุปาทานขันธ์ เมื่อเรามีความยึดมั่นในขันธ์เราจึงรู้สึกกลัวต่อสิ่งที่คิดว่าเป็นภัยอันตรายต่อขันธ์ เหมือนเรามีของมีค่าติดตัว จึงรู้สึกกลัวที่จะถูกจี้ปล้น ถูกแย่งชิงเอาไป เรารู้สึกว่าขันธ์มีค่ามาก เหมือนเป็นสมบัติล้ำค่าชิ้นเดียวที่เรามีอยู่ เราจึงกลัวเจ็บไข้ได้ป่วยกลัวทุกข์ยากลำบากในอนาคต กลัวความมืดกลัวตายกลัวสูญเสีย ความกลัวจะเป็นอุปสรรคอย่างมากต่อการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะกลัวคนเข้ามาทำร้ายกลัวสัตว์ร้ายน้อยใหญ่สารพัด หรือกลัวภูตผีปีศาจจะหลอกหลอน ความกลัวนี่แหละคือหน้ากากใบหนึ่งที่มารสวมมาหลอกเรา มารเขารู้ดีว่าการปลีกวิเวกอยู่แต่เพียงผู้เดียวในสถานที่อันสงบสงัดยามค่ำคืน หรือสถานที่รกร้างห่างไกลผู้คนเป็นโอกาสพิเศษ ที่จะทำให้บุคคลนั้น ได้อยู่ใกล้ชิดสนิทธรรมมากที่สุด นั่นย่อมหมายความว่าการอยู่ห่างไกลผู้คน คือโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้ชิดอมตะธรรม ใกล้ต่อการเห็นแจ้งในธรรมหรือใกล้ต่อการบรรลุธรรม มารเขาจึงเอาความกลัวมาขวางไว้ และส่วนใหญ่แผนนี้ก็ใช้ได้ผลเสียด้วย โดยเฉพาะกับนักปฏิบัติธรรมหญิง ความกลัวเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรมมิใช่น้อย ก็จงตรองดูเถิดว่า เสียงเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงปฐมฌาน พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ ในเมื่อมีความกลัวจึงไม่กล้าปลีกหลีกเร้นอยู่ในสถานที่อันสงบสงัดแต่ผู้เดียว แล้วจะเอาความสงบมาจากไหนแม้เพียงความสงบยังหาไม่ได้แล้วจะหาโอกาสบรรลุธรรมมาจากไหน เพราะฉะนั้น ในบางคราวบางโอกาส ที่เราถูกมารขัดขวางโอกาสในการปฏิบัติธรรมเพราะความกลัวเป็นเหตุ พึงให้รู้ทันว่ามารกำลังขัดขวางหนทางแห่งการรู้แจ้งในธรรมของเราแล้ว พึงรีบกำจัดมารคือความกลัวด้วยสติปัญญาคือกำหนดรู้ว่า เรากำลังถูกมัจจุมารขัดขวางหนทางการปฏิบัติธรรม ดุจเดียวกับมารขัดขวางการออกผนวดของเจ้าชายสิทธัตถะในคืนนั้นแล้ว เมื่อรู้เท่าทันมารย่อมทนอยู่ไม่ได้ วิธีกำหนดรู้ด้วยปัญญาก็คือกำหนดว่าความกลัวเกิดแต่ความยึดมั่นในตัวตน แล้วตัวตนที่หลงยึดอยู่นี้ พระพุทธเจ้า ท่านว่าหาใช่ตัวตนเราไม่ สักวันหนึ่งเราก็ต้องละทิ้งอัตภาพนี้ไป และประโยชน์อะไรกับความกลัวใครเป็นผู้กลัว เราเป็นผู้กลัวหรือ แล้วอะไรคือเรา เมื่อใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญอยู่ดังนี้ มัจจุมารย่อมไม่อาจขัดขวางเราได้อีกต่อไป 2. ความตาย ความตายเป็นผลลัพธ์ของการเกิด หากไม่มีการเกิดก็ไม่มีทุกข์และไม่มีตาย หากเปรียบการเกิดเหมือนการเล่นกีฬา การตายก็เปรียบได้กับกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาแข่งขันแล้ว ทุกชีวิตที่เกิดมามีเวลาอยู่อย่างจำกัด สำหรับทำภารกิจสำคัญให้สำเร็จลุล่วง ภารกิจสำคัญนั้นคือ ภารกิจในการปฏิบัติธรรมเพื่อละกิเลส จะรู้หรือไม่รู้ก็ตามไม่สำคัญ แต่ความสำคัญคือล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จ ในการปฏิบัติภารกิจอันสำคัญนี้ต่างหาก ถ้าหากล้มเหลวก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เพื่อเริ่มต้นปฏิบัติภารกิจนี้อีกเรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุด เกิดแล้วตายตายแล้วเกิด วนเวียนเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้ ตราบจนกว่าจะสามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จลุล่วง คือบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ จึงจะได้หยุดพักผ่อนตลอดกาล การพักผ่อนที่สมมุติเรียกชื่อว่านิพพาน ชีวิตเราทุกคน เปรียบได้กับบุคคลพายเรือรั่วข้ามแม่น้ำ ซึ่งมีทั้งดอกไม้น้ำสีสวยๆและสัตว์ร้ายอยู่ในน้ำอย่างชุกชุม ถ้าหากมัวหลงเพลินชมความสวยงามของไม้ แน่นอนว่าเรือต้องจมลงกลางมหานาทีแน่นอน นั่นหมายถึงเราต้องตกเป็นอาหารอันโอชะของสัตว์ร้ายที่อยู่ในน้ำโดยไม่มีทางเอาตัวรอดได้เลย และทุกชาติที่ผ่านมาเราก็มีชะตากรรมแบบนี้ทุกชาติ หากในชาตินี้มีบุญวาสนาได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ได้รู้คำตอบว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรแล้ว และได้รู้วิธีจะปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลงในชาติเดียวแล้ว แต่เรายังเผลอใจชมดอกไม้ที่มารปลูกไว้ ชาตินี้คงไม่แคล้วประวัติศาสตร์ชีวิตจะซ้ำรอยเดิมกับชาติก่อนเป็นแน่แท้ บุคคลที่ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร นับว่าน่าสงสารมากแล้ว แต่บุคคลที่รู้คำตอบว่าชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร ทั้งรู้วิธีการปฏิบัติเพื่อไม่ต้องเกิดอีกด้วย แต่ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยความประมาท ไม่รีบปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วงในชาตินี้ ย่อมนับว่าเป็นบุคคลที่น่าสงสารมากกว่า แท้จริงแล้ว กิเลสมารก็ดี ขันธมารก็ดี อภิสังขารมารก็ดี และเทวปุตตมารก็ดี มิใช่อะไรเลย เป็นแต่เพียงเครื่องถ่วงเวลาในการเดินทางข้ามแม่น้ำให้ช้าลง เพื่อให้เรือจมก่อนถึงฝั่งแค่นั้นเอง คำว่าเรือจมก็ดี จมเรือก็ดี คือชื่อมัจจุมารที่กำลังกล่าวถึงอยู่นี้ อันความสำเร็จของบุคคลผู้ขาดความพยายาม แม้เทวดาทั้งสวงสวรรค์ก็ช่วยส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จไม่ได้ฉันใด อันความเพียรพยายามของโยคีบุคคลผู้ไม่ประมาทแล้ว แม้มารทั้งกองทัพก็มิอาจขัดขวางการบรรลุธรรมฉันนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเราจะลงมือภาคเพียรอย่างทุ่มเทจริงจังหรือไม่เท่านั้นเอง มารที่กล่าวถึงมีอยู่จริงหรือไม่ อาจจะเป็นความสงสัยสำหรับบางคน วิธีพิสูจน์ความมีอยู่ของมารก็ไม่ใช่ของยากอะไร สมมุติว่าปกติเราจะเริ่มง่วงและเข้านอนในเวลา4 ทุ่ม แต่ถ้าเราตั้งใจว่าคืนนี้จะตั้งใจปฏิบัติธรรมให้มาก ถ้ายังไม่ถึง4 ทุ่มจะยังไม่เข้านอน จะรู้สึกได้เองเลยว่า คืนนั้นจะรู้สึกง่วงนอนเร็วกว่าปกติ การจะอยู่ปฏิบัติธรรมจนถึงเวลา4 ทุ่มเป็นสิ่งที่ยากกว่าทุกคืน ถ้าความอดทนมีไม่มากพอ ก็จะทำให้สูญเสียความตั้งใจไป แต่ถ้าความอดทนมีมากพอ เราก็จะได้ทั้งขันติบารมีและสัจจะบารมี ซึ่งเป็นบารมีสำคัญสำหรับผู้ปรารถนาการไม่ต้องเกิดอีก คำว่ามารก็คือพุทธะ ไม่ได้หมายความว่าพระพุทธเจ้าเป็นมาร แต่หมายความว่าเมื่อใดที่เรารู้จักมารอย่างแท้จริง เมื่อนั้นเราจะได้เห็น ได้เป็น ได้รู้จักพระพุทธเจ้าด้วย